เกาหลี
สวัสดีครับผมจะมา
มันหลับ
รีวิวมาม่าเกาหลีนะครับผม
อาจจะบอกไปนานแล้วก็ได้ไม่ใช่จะมาขอนี่ไง
ซึ่งเพิ่งซื้อมาตอนนี้เลยเนี่ย
แต่ยัง มองซ้ายกูอะเนี้ย
ที่ญี่ปุ่น
นะครับที่
จะมาขอ
ประเทศเกาหลี
เอ้ยเกาหลี
ประเทศเกาหลี
เพิ่งกลับมาจากที่เลย
เพื่อนที่บอสเขาไม่ใช่แล้วเหรอเนาะ แล้วทาแพงน่าดูครับ 59ครับแพง
ใครมาขอวะกูยังงงเลยเนี่ย
อากาศไม่แห่งชิด
ถ้าเรารู้เรา
ไม่ได้ไม่ได้
ก็เราเรียกเรา
ใครกินน้ำโดนตบ
ตลอดสาม
ใครกินน้ำโดน
อะใครกินน้ำก่อนปรับเพเลยอ่ะ
แล้วบอก
เคยพอตอนไหนวะ ก็ที่แรกก็ที่กูติดตามมาตั้งแต่ที่แรกอะ
แสบลิ้นเลยครับผมอย่างดีนะผมกินน้ำไปแล้วอ่ะ
จะได้แค่เรียนจะได้ไปรหัส
ก่อนที่กูจะ
ก็คือเป็นมานอกกับเนี่ยไอเนี่ยข่าวมาแบบเนี้ย
กินน้ำโดนตบนะ
ข่าวมาแบบงงๆแบบที่ว่าได้ของ
ไม่ต้องไปโทรมันมากับเบอร์
เนี่ย
โทรศัพท์พี่โออะ
เออ
มันมากับเบอร์ไม่ต้องไปดู จะกินน้ำมันใจกูมาก่อน5 บาท ใครมีเบอร์มันด้วย แล้วตีดึงมา
เอ้ยบอกทีนี้
ถ้าพี่ไม่เอา ตีดึงมา แค่นั้นเอง พูดฝ่ามา
นะครับเราจะ
แต่กูขอตั้งแต่
เออมาเถอะ
ให้ดูนะครับ
กูอะทีแรกกูเคยมีมาทิ้งแล้วไงแบบเนี้ย
นี่นะ นี่นะคะ
แล้วกูเปลี่ยนรหัสใหม่
บอกให้เปลี่ยนรหัสมันก็ขึ้น พอแล้วนะพวกมึงกินไปเลย พอแล้ว
กินน้ำสบายเว้ย
เผ็ดมากเลยอ่ะพี่ลองกินเลย ก็พี่เคยกินแล้ว
เกิดกินแล้วค่ะวะ
ลองไปกินดิ พวกกัน ฮัลโหล
ร้อนว่ะ
เฮ้ยแล้วพี่จะนอนเดี๋ยวเนี่ย พี่นอนไม่ได้ฮัลโหล
พัดลมนี้
เหรอ ยกมานี่ น้องพี่ขอฮัลโหล
เป็นไงเด็กๆมาม่าเกาหลีอร่อยไหม
รอกินไหม
เคยกินแล้ว
ไม่เลยกินต่อ
จะซื้อกันมาทำเพื่อ
เผ็ดเผ็ดน้ำจิ้มปลาหมึกอ่ะ
เอ็งดูไอ้นี่เขาทับไปกู กูหาจังเลยอะรูปแรกเป็นรูปกูกับไอ้เตี่ย หาตุ๊ด มันเป็นรูปแรกอะรูปแรกกูกับไอ้เตี่ยขึ้นมาเลยอะเขาทำรูปโผล่อะ
ถ้าพี่แมวลงเฟซมันไม่สามารถทำให้พี่ได้
เออใช่นะน่ารูปเยอะแยะทำไมทำ
เอาเพราะอัปเดตล่าสุด
โอ้โห ลาสุดที่ไหนกูลงตั้งแต่ทีแรก
นี่
ของมันมีล่าสุดของมันนะกี่กำหนดกี่เดือนแค่นั้นแหละ
อู้
กูหาสองคนไอเตี่ยนั่งดูอะอ้าวเฮ้ย แล้วมันมาขึ้นรูปเองกับรูปกูก่อนเที่ยงว่ารูปเองเยอะแยะ เออ กูว่าเออใครดูใคร เห็นมันหมดแหละ แต่มันเป็นแค่ว่าเราโพสต์
มันเป็นที่เราโพสต์
มันเป็นโพสต์เราโพสต์ที่แรกกูท้ายคู่กับไอ้เตี้ยที่แรกเนาะ ไอ้นี่แล้วคอมเมนต์ไอ้วุฒิเล่าไอ้แท็กไอ้วุฒินะ
มันอยู่ที่ มันมีระยะกำหนดของมันแหละ
เผ็ดดี
เป็นไงจ้ามาม่าเกาหลี
เผ็ด
แซ่บเวอร์ แหมจะเอาอีหอล่าง
รวมกันไหมล่ะ
หอล่างมันไม่ต้องกินหรอก
เป้ารวมกันไป
เออ สามห่อนี่จบข่าวเลยแหละ สองห่อยังกินกันตายเลย จะรวมทำไม
รวมได้
ลองเล่นหน่อยก็แล้วกัน
เสบขี้แสบดาก
มาม่าเกาหลีเผ็ดอยู่แล้ว
ไม่เป็นธรรมดาด้วย เผ็ดขึ้นจมูกเลยแหละ
ยิ่งใส่น้ำยิ่งเผ็ดนะ
นะ อย่าขานเลย
ดูแล้วดูแล้ว
เออกลัวไอ้เหี้ยลองลูกคนนี้ลองลูกคนนี้เราถ่ายรูปกูสวยๆลอง
เฮ้ยแต่ละรอบมันมาไม่เหมือนกัน
เออใช่นี่ รู้นี่ กลัวเหมือนกันถ่ายรูปกูสวยๆไป หากูหาตึงเลยอะ ว่าต้องซีเรียสนะมันเอาพวกมันเอาในเฟซเราไปลง
อืม
กูไม่ได้กูไม่ซีเรียสนะกูทำงั้นแหละ
แล้ว
พอลูกคืนเยอะแยะ
อืม ลืมไปเมื่อกี้มึงห่วงกูกินให้หมด
เอาเถอะตอนนี้เราทำมาให้
กินไหมกินข้าวกันแล้ว
จะรวมไหมล่ะ เอาจารย์มา
โอ้น่ารำคาญที่ป๊อกพี่
เอารวมกันเลย อร่อยไหม อร่อยจริงอ่ะ
ปิดเด็ก
อันเดียวเมื่อวานนะครับ
ฉันจะขึ้นไปเล่นข้างบนฉันหมายถึงทำงาน มีโปรเจกต์ที่ฉันยังทำไม่เสร็จ ฉันยังมีบางอย่างต้องทำเหมือนกันนะ ถ้าบางอย่างหมายถึงส่งพัสดุไปบ้านโยเซมิตี้ ก็ไม่ต้องลำบากหรอกฉันเปลี่ยน
ฮัลโหล
password แล้ว ใช่แครอทไหม
ว่า อะไรนะ
ไม่ใช่แครอทอีกแล้ว
คุยนี่มันอยู่
ใช่แครอทหนึ่งไหม
เอาช่วยกันกินดิ
ห้ามใช้คอมพิวเตอร์ฉันนะ
ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ